ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ช่อง JAMES GAME TV นะครับ ก็ในวันนี้เรากลับมาเล่นในเกม ไลน์เรนเจอร์ นะครับผมก็เพิ่งโหลดเล่นมานี่แหละ ก็จะเป็นยังไงนั้นก็ลองไปดูกันนะครับ ก็ ไลน์เรนเจอร์ เนี่ยผมเพิ่งโหลดเล่นเมื่อวานนี้เองนะครับผม จริงๆนะโหลดเล่นเมื่อวานนี้เอง ก็ ไปดูกันเลยนะครับผม Let's go เราก็จะเล่น stack พิเศษนะครับผม ก็ตอนนี้อยู่กับโหมดยากเลยนะครับผม เริ่มเกมเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอใช้กิลนะครับผม ใช้กิลเป็นแบบว่าของ คนในกิลนะครับ โหดเอาเรื่องอยู่นะคนเนี้ย ก็ จะไปเริ่มเกมกันเลยนะครับผม
Nope.
ไป ก็ตอนนี้อยู่ในเกมนะครับผม ปล่อยเพื่อนในกิลออกมาเลยครับผม ให้เพื่อนในกิลโจมตีไปเลยนะครับ โอเคครับ โอ้โห ยึดได้ครับ จังหวะนี้ ยึดได้อีกแล้วครับ โอ้โห สุดจริงๆครับ หัวหน้ากิลครับ จังหวะนี้ครับ เอายังไงต่อ เปิดการแช่แข็งไป เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ยังไงครับ จะเอาอย่างนี้ยังไง ไลน์เรนเจอร์ยึดได้อีกแล้วครับ โจมตีครับ โจมตี เอายังไงต่อครับ โอเคครับ โอ้โห สุดจริงๆ โจมตี โจมตี โจมตีครับ ตอนนี้อาจจะตึงนะครับผมว่าเล่นระดับยากเลยนะครับท่านผู้ชม โอเค โอเค โอ้ย อย่างถึกอะคุณ ป้อมศัตรูแม่งอย่างถึกอะ จะถึกไปไหนก็ไม่รู้นะ จริงๆ โอเค เมื่อเราจะแตกเจ้าป้อมศัตรู ก็ช่วงนี้ JAMES GAME TV อาจจะอัพลงคลิปบ้างนะครับ หรือว่าไม่ได้ลงบ้างก็ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ JAMES GAME TV อาจจะไม่ได้ค่อยอัพคลิปอะไรมากมายนะครับ ก็ อยากจะให้ คนติดตามเยอะๆ คนดูเยอะๆนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ป้อมศัตรูจะแตกแล้วครับ ทำยังไงครับ ทำไงต่อดี โจมตีต่อครับ ฝั่งไลน์เรนเจอร์เป็นศัตรู เป็น ฝั่งที่เยอะกว่านะครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ แตกครับผม ก็ผมจะสุ่มเอาบาวนะครับผม บาวที่ขี่ก้อนเมฆอะ ขี่ก้อนเมฆสีดำอะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าครับผม ต้องได้แล้วจังหวะเนี้ย สุดยอดไปเลย มันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน มันออกนะครับผม ก็ ออกแหละนะ ก็ดวงดีครับ ไม่อยากจะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะ สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากครับ ขอบคุณมากครับ